โดยในสมัยนั้นก็คือพระเจ้าทรงธรรมนะคะ มีใบบอกจากสระบุรี
ครับ
นะคะว่าพบรอยพระพุทธบาท
อ่า
นะคะ พ ระเจ้าทรงธรรมท่านก็เสด็จไปที่สระบุรี
ครับ
นะคะ ที่อำเภอพระพุทธบาท ก็เสด็จตามทางชลมาศก็คือแม่น้ำป่าสัก
ครับ
ซึ่งอยู่ทางฝั่งนู้นนะคะ
อืม อืม
คราวนี้ท่านก็เหมือนตั้งที่ประทับ
ครับ
นะคะ ที่ท่าเรือ
ครับ
นะคะ ก็จะมีที่ประทับของพระเจ้าทรงธรรมอยู่นะคะเรียกว่าท่าเจ้าสนุกนะคะ
อืม
แต่ต่อมาในสมัยของกษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบสี่ แห่งกรุงศรีอยุธยาก็คือสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง
ครับ
นะคะ ก็เสด็จนมัสการรอยพระพุทธบาทเหมือนกันแต่ครั้งนั้นท่านก็มาประทับสร้างที่ประทับแรมไม่ไม่ประทับที่ท่าเจ้าสนุก
อืม
แต่มาประทับสร้างตำหนักประทับที่ปราสาทนครหลวง
ที่นี่เลย
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่บริเวณนี้นะคะ
เออบริเวณไหนครับ
จะอยู่ด้านหน้าค่ะ
อ๋อ ตรงที่เราจอดรถเหรอ
ด้านหน้าเป็นตำหนักใช่ใช่ค่ะ จะณปัจจุบันนี้ก็จะเป็นมณฑปตรงที่ศาลาพระจันทร์ลอย
อ๋อ
นะคะ